และนี่คือสิ่งที่คุณควรทำถ้าอยากเล่น ROV ได้เก่ง โดยจะมีอะไรกันบ้างในตามนี้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ trick และเทคนิคการเล่น ROV ที่ช่วยให้เพื่อนเล่น ROV ได้เก่งขึ้นนะครับ ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็เนื่องในปัจจุบันเนี่ยทางช่องของเราเนี่ยได้มีการ stream เกม ที่ในส่วนมากเนี่ยมันจะไปในทางแบกคนดูซะมากกว่า ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าหนักหน่วงมากๆ ซึ่งมันก็มีสิ่งที่ผมเห็นนะครับอะไรกับคนดูว่าทำไมคนดูถึงไม่ทำแบบนี้ ทั้งที่มันควรจะทำและจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายชนะง่ายด้วยนะครับ แต่คนดูเนี่ยก็กลับไม่ทำ ฉะนั้นเนี่ยจะให้เพื่อนทุกคนเนี่ยตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ ใครที่กำลังมองหา ID ROV skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลย เพจแอดมินต้น TP7 มี ID ให้เลือกชมมากมายมากกว่า 200 ID หน้าเพจ การันตีได้ผู้ติดตามกว่า 200,000 คน เครดิตดี รีวิวเยอะ ขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาไปแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บมั่ว หนึ่งนั่นก็คือการเลือก draft ban ฮีโร่ meta และเลือกตัวให้ตัวเองเล่นง่ายที่สุดอยู่เสมอนะครับ ซึ่งฮีโร่ meta นั่นคือฮีโร่ที่มีความโดดเด่นมากๆของแต่ละซีซั่น โดยวิธีการสังเกตว่าฮีโร่ตัวไหนเป็นฮีโร่ meta เนี่ยก็ให้พยายามดูพวกเรา top เซิร์ฟนะครับว่าเขาเล่นฮีโร่ตัวอะไรกัน หรือว่าตัวเราเองเนี่ยกดเจอฮีโร่ตัวไหนเยอะมากๆ นั่นแหละครับคือฮีโร่ meta ซึ่งการที่เราเลือกนำฮีโร่ meta มาเล่นเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะครับว่าเราเนี่ยจะชนะ 100%แต่มันเป็นการเพิ่มโอกาสในการชนะให้กับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยอยากชนะง่ายขึ้นเนี่ยพยายามเลือกฮีโร่ meta มาเล่นนะครับถ้าไม่เล่นเนี่ยก็แบน ถ้าหลุดแบนเนี่ยควรหยิบมาเล่นนะครับ2ก็คือการออกไอเทมชิ้นรอง เพื่อรีดประสิทธิภาพทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งได้ไวขึ้น ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีใช่ไหมครับว่าในเกม ROV ของเราเนี่ยมีไอเทมหลายชิ้นมากๆ ซึ่งไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยมันแพงสุดๆ ดังนั้นการที่เราจะได้ไอเทมชิ้นเต็มสักหนึ่งชิ้นเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานาน ผู้เล่นระดับ rank สูงๆเนี่ยเขาจึงออกไอเทมแค่ชิ้นรองนะครับเพื่อรีดประสิทธิภาพทำฮีโร่ของเขาเนี่ยเก่งได้ไวขึ้น เพราะเนื่องจากไอเทมชิ้นรองเนี่ยมันมีราคาที่ถูก และมีค่า stat ที่น้อยกว่าไอเทมชิ้นหลักไม่มากนัก ยกตัวอย่างเช่นฟอร์เรนเนี่ยถ้าอยากลำง่ายขั้นต่ำ cooldown เนี่ยต้องมี 20-30% ซึ่งเซตไอเทมของ top เซิร์ฟในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งการที่เพื่อนๆเนี่ยจะมี cooldown 20%ได้เนี่ยไอเทมที่ต้องมี 2 ชิ้นหลักๆนั่นก็คือ Frost Cape และ The Diminisher ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยออกไอเทมชิ้นเต็มของจาก2ชิ้นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้โกในเกมทั้งหมด 4,090 โก ซึ่งใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆเลือกที่จะออกไอเทมชิ้นรองอย่าง Platinum Gauntlet ที่มันใช้โกเพียง 660 โก และไปออกดาบ The Diminisher ชิ้นเต็มราคา 2,120 โก เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ cooldown 20%มาใช้ โดยใช้โกไปเพียงแค่ 2,780 โกเท่านั้น เห็นไหมล่ะครับ ใช้โกน้อยกว่า แต่ได้ cooldown เท่ากัน เพียงเท่านี้นี่ฮีโร่ของเราเนี่ยก็จะเก่งได้ไวขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นรองแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็ให้การแสดงผลที่เหมาะสมกับฮีโร่แต่ละตัวไม่เหมือนกัน เพื่อนๆเนี่ยต้องไปศึกษาเอานะครับสามก็คือการเดินลัดป่านะครับ ซึ่งการเดินลัดป่าเนี่ยนั่นก็คือ จังหวะที่เรากำลังจะไป gank ตามเลนต่างๆเนี่ยเราจะไม่เดินตัดแม่น้ำนะครับแต่จะเป็นการเดินอ้อม buff แบบนี้ ซึ่งการที่เราเดินแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย play safe มากขึ้น โอกาสที่จะโดนดัก kill ก็จะน้อยลงทำให้เราเนี่ยไม่เสียเวลาในการฟาร์มหาโกและเลเวลในเกม ซึ่งการที่เราเดินลัดป่าแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเดินไป gank เลนช้าสักนิดนึงแต่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยแน่นอน อันนี้นี่เป็นสิ่งที่เวลาผมเล่นแบกคนดูเนี่ยคนดูไม่ค่อยทำนะครับส่วนมากเนี่ยเดินตัดกลางแม่น้ำแล้วก็โดนดัก kill กันไป และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ